赤い赤い赤い仮面の V3 ダブル台風命のベルト
ทำอะไรอยู่เนี่ยพี่
ไป
วันนี้ถ่ายพรีเวดดิ้งนะจ๊ะ
เออว่ะเฮ้ย
10 โมงแล้ว
นัด10 โมงโอ้ยแล้วนี่มึงมาตั้งนานแล้วเหรอเป็นไงถึงมาเนี่ย
เพิ่งมา อันนี้อะไรเนี่ยมว้ยปงมวยปั้ม
โอ เฮ้ยตอนนี้ เปลี่ยนแนวเว้ยแต่ก่อนนะคือดูอย่างเดียวตอนนี้หันมาปั้มเองบ้าง
ชอบปั้ม ชอบปั้ม
ตอนนี้ขายพวกโมเดลขายพวกของเล่นอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อ
ก็มันได้ย้อนวัยเด็กด้วยเว้ยแล้วก็ราคาที่ซื้อมามันก็ไม่ได้แบบว่าสูงอะไรมากมายแต่เวลากูขายแพงนะซื้อมา200ขายทีเงี้ย500เดี๋ยวจะเริ่มวางขายโมเดลของพี่อ่ะมันจะมีคอนเทนต์เดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอันนี้สโตนโคใช่ไหมอ่ะมันก็ต้องอยู่กับ ไอ้นี่เดี๋ยวล็อกนะ แต่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเราไม่เตือนกูเลยแต่แล้ววันนี้ถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยเนี่ย
ไปอาบน้ำ 10 นาทีเจอกันไปเล่นมวยปั้มแล้วกัน การงานแต่งสวยเนี่ย ถ่ายที่ไหนเนี่ย
ดิสนีย์แลนด์ไง
อืม
ไม่ใช่ไปถ่ายไกลไปขอแต่งที่นี่ที่ดิสนีย์แลนด์ คือแล้วมีโอกาสพาพี่ตาลเขาไปนี่ไปเที่ยวไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่นอยากจะมีความทรงจำดีแต่เอาจริงไม่ใช่หรอกคือกูอยากไปหาอยากไปดูโมเดลไอ้สัตว์
พร้อมยังครับ
ภาพ หน้าสดมากเลย
เออ ไปยัง
ไปไปดิ
간지럽게만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지. 그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날
เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนเกิด
นั่งเรียงโมเดลตื่นเต้นไงตื่นเต้นไงต้องมาถ่ายพรีเวดดิ้งไงนอนไม่หลับ
손을 내밀어줬으면 해. 맨발로 너에게
เป็นไงบ้างครับสวยแล้ว
สวยแล้ว
เจ้าบ่าวยังไม่มานะครับตอนนี้
แล้วแต่งงานครั้งต่อไปจะทำได้ดีกว่านี้ไหมคะ
ต้องคิดก่อนว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเจ้าบ่าวคนเดิมเลย
อ๋อ ตัวยากจริง
เออหายากมากบอกเลยหายไปไหนไม่รู้
โดนสวดแน่เมื่อกี้บ่นจะแต่งงานกับคนใหม่ละ
ฮะ เฮ้ย
<laughs>
เอาดี แล้วไม่เมื่อกี้ตอนที่มึงไปนี่คือไงอารมณ์เสีย
เปล่าแม่เราเสียเราเล่น
ใช่ ชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยรีบอะไรเลยนะเท่ารีบไปแต่งงานอ่ะ
เออ
ครับ
ถึงหรือยัง
จะถึงแล้วติดไฟแดงอยู่ตรงโลตัสเนี่ยโอ้ยโดนละบ่นละเบลเห็นไหม
งานแต่งก็ต้องมาไม่ให้เพื่อนเจ้าสาวมานั่งอยู่กับเพื่อนเจ้าสาวเนี่ย
ครับ
ยังไหมเนี่ย
โอ้คือติดอย่างเดียวคือติดไฟแดง
เออเร็วรีบมาทุกคนรออยู่
ครับ
เสร็จนานแล้วเนี่ย
ครับ
ไหนดูดิ
ถ้าเป็นเกาะ
เดี๋ยวไปเดินดีดู
พิมพ์ไลท์
นี่ท่านี้เจ้าสาวบอกว่าถ้าปวดฟันคุด
ว้าย ถ่ายไปกี่รูปแล้วพี่
ประมาณ 8,000 กว่ารูปครับ
8 ล้านกว่ารูป
น่าจะทำไฟล์ประมาณ2 เดือนอะปีหน้าได้รูปหลังแต่งงานเลยได้รูป
รูปเจ้าสาว
ไม่ใช่รูปคนนั้น
ว้าย
วิ
Oh, every time I see you 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와 내 운명이죠 세상
มีที่ร้าน
เร็ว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 ครึ่งชั่วโมงอีกเร็ว
เร็วเร็วโคตรนาน ตอนแรกก็แต่งกับเพื่อนเจ้าบ่าวแล้ว
มาถึงปั๊บเจอหน้าเมียปั๊บชมสวยก่อนเลย
จะไม่ชมไม่ได้ใช่ไหม
อุ้ยแค่ลำพังแค่นี่นะแค่ลำพังแค่อยู่บ้านกูทำแต่งงานมันก็นี่มันก็น้อยใจที่หายแล้ว
เกาหลีครับเกาหลีครับคุณทำอะไรครับ
ผู้นำฮะคือเกาหลีนี่คือเหมือนผู้นำเกาหลี
โอป้าหรือว่าเกาหลีอะไร
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังจากแต่งงานครั้งแรก
ยังไม่ได้แต่งเลย
เอาไหมมาถามไหม
แล้วคิดว่าแต่งงานครั้งต่อไปจะดีขึ้นกว่านี้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวจะวางแผนให้มีซองเข้ามาในกระเป๋าเยอะทุย
ยังรอ
ฉีดโบท็อกซ์ไปแล้วค่ะไม่ฉีดตีนกา ตีนกาขึ้น
นี่เหรอสูตรจะตัดหมดเลยไปไหน
หรือที่ไหนก็ใส่ไม่ได้
ไอ้เข็มขัดเนี่ยตอนที่ซื้อมาเนี่ย เห็นว่ามันใส่ง่ายแต่ลืมถามว่าเอาออกยังไง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
ช่างภาพหลัก ท่าถ่าย เกิดอะไรขึ้น อ้าว เก้าอี้หัก
แทนที่เมียกูจะเป็นห่วงกู นี่เก็บทรงอยู่เนี่ย
นั่นไงเก้าอี้หัก หล่อหล่อเลยเมื่อกี้ถ้าเดินเมื่อกี้
หล่อลื่นดิ
<laughs> ทำเก้าอี้เขาหักเนี่ย
คือกูไม่กล้าถามราคาเขาไว้ว่าแบบให้รับผิดชอบไหมรับผิดชอบไม่ไหวกำลังจะหาอะไรโทษสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องน้ำหนักกูเนี่ย
เป็นไงบ้างครับเซตสุดท้ายแรงเหลือไหม
ก็เหลือตอนนี้ เริ่มพบค่ำแล้วมันเริ่มได้เวลาพลังมันเริ่มมา
ต้องโดบ
ครับ
แดดสู้แดด
ตอนแรกอะคือเราก็อยากจะ จัดงานเล็กๆแต่ดูแล้วไม่น่าเล็กแล้วตอนแรกบอกเขาว่าแขกประมาณไม่น่าเกิน100 คน
ไม่น่าเกิน100ตอนนี้400อยู่ไหม
รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้น้องๆเนี่ยไปอยู่ที่หน้างานนะครับแล้วก็ จะนับหัวถ้าเข้ามาเนี่ยเกินครบ200 คนปั๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีตัวเลขขึ้นตั้งแต่201 คนเป็นต้นไปนะครับคนละ500 บาท2คนไม่รับผิดชอบตรงนี้นะครับ
เก็บบัตรเข้างานเก็บบัตรเข้างาน
แล้วก็อย่าลืมนะครับที่บอกว่าจะมีซองใสจริงๆไม่มีนะแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นโอนแล้วก็ชื่อของคุณจะขึ้นโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมรูปว่าใส่ซองมาเท่าไหร่นะครับ
เจอกัน
โอเค
ปิดกล้องปิดกล้อง
ถ้าหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปยิ่งห่วงและพะวง คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามนี้ไม่ชอบใครชอบคนไม่ชอบได้แต่ฉัน คนเดียว